รวมรถมือสอง JK นำเสนอรถที่ใช้งานได้ดีนะคะ ประหยัดไม่จุกจิกค่ะทุกท่าน คันนี้คือ Toyota Vios ค่ะ รถปี 2010 สีดำนะคะ ราคา 119,000 บาทค่ะ เป็นรถยนต์ตัว J ไม่แก๊สนะคะ เจ้าของต้องการตัดสดอย่างเดียวค่ะ สภาพแบบน้องๆป้ายแดงค่ะคันนี้ เกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์ 149,000 กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ เครื่องยนต์แน่นๆ แอร์เย็น ภายในสวยสีเดิมนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ดูดีมีเสน่ห์ทรงสวยด้วยนะคะ เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนกันเลยทีเดียว สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมรถด้วยตนเอง ติดต่อได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป อยากให้ไปดูตัวรถด้วยตนเองก่อนนะคะ แต่อย่าลืมนัดหมายล่วงหน้าค่ะ เพื่อความสะดวกของทั้งสองฝั่งนะคะ admin ขอลาไปก่อน ส่วนรายละเอียดเราใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ